สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Nok-ped-nhum นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้านี่ครับรถไฟฟ้า FOMM ONE ครับ เริ่มจากภายนอกกันเลยนะครับ ที่ผมเลือกรถไฟฟ้า FOMM ONE เนี่ยครับเพราะว่าภายนอกของเขาเนี่ยเล็กกระทัดรัดนะครับผมแล้วก็มีสีให้เลือกมากมากมายหลายสี ส่วนสีที่ผมเลือกก็คือสีขาวชมพูนะครับก็คือด้านบนจะเป็นสีขาวด้านล่างน้องก็จะเป็นสีชมพูนะครับผมมาถึงวัสดุภายนอกกันนะครับ วัสดุภายนอกก็จะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติก ซึ่งมีความแข็งแรงอยู่ในระดับหนึ่งนะครับเนื่องจากเจ้ารถไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามเนี่ยครับวัสดุก็จะประมาณนี้ครับเพราะว่าเขาออกแบบมาเพื่อให้เหมาะแก่การใช้งานในเมืองมากกว่าครับมันจะทำให้ขนาดที่เล็กกระทัดรัด และก็น้ำหนักเบาไปไหนมาไหนในระยะใกล้ๆ ภายในตัวเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะสะดวกครับ เพื่อนๆเห็นว่ารถเจ้า FOMM ONE เนี่ยคันเล็กขนาดนี้อาจจะนั่งได้กี่คนนะครับ บางคนก็จะว่า 1 คน 2 คนแต่จริงๆ เจ้า FOMM ONE เนี่ยสามารถบรรจุคนได้ถึง 4 คนนะครับสามารถเดินทางไปไหนในพื้นที่ใกล้ๆ แล้วก็ขับรถกันไปเนี่ยได้ถึง 4 คนค่อนข้างที่จะสะดวกเลยนะครับผมเจ้ารถ FOMM ONE คันนี้นะครับในการชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยสามารถวิ่งได้ถึง 160 กิโลเมตรเลยนะครับผมระยะทางเนี่ยก็คือหาดใหญ่พัทลุงเนี่ยสบายๆนะครับแต่ผมบอกก่อนผมไม่เคยวิ่งไกลขนาดนั้นนะครับผมใช้แค่ในตัวเมืองนะครับผมกลับมาที่การชาร์จก่อนนะครับถ้าเกิดเราขับรถ FOMM ONE ไปเนี่ยแล้วเราไปชาร์จที่สถานีชาร์จเนี่ยครับผมในการชาร์จครั้งหนึ่งเพื่อให้แบตเตอรี่เต็ม ถ้าเกิดชาร์จจากสถานีชาร์จจะใช้อยู่ที่ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นไฟบ้านเนี่ยครับผมจะชาร์จอยู่ที่ 6 ชั่วโมงครับผม ดังนั้นผมเนี่ยในการใช้งานเนี่ยผมจะขับรถคันนี้เนี่ยครับประมาณ 1 อาทิตย์ ผมจะชาร์จ 1 ครั้ง หรือประมาณ 2 อาทิตย์ 1 ครั้งครับผม เพราะว่าใช้ในเมืองมันไม่ได้แบบวิ่งระยะไกลแบบเป็น100กิโลอะไรอย่างเงี้ยครับผม2อาทิตย์ชาร์จ 1 ครั้ง 1 อาทิตย์ชาร์จ 1 ครั้งได้อย่างสบายเลยครับผมในการชาร์จไฟนะครับตัวนี้ก็เริ่มต้นก็คือเราก็เสียบปลั๊กไฟบ้านโดยปกตินะครับแล้วก็เราก็มาเปิดที่หน้ารถปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถนำที่ชาร์จแบตของเราเนี่ยมาเสียบแล้วก็ชาร์จได้เลย มันจะมีเสียงดังกึกนิดนึงซึ่งไม่สามารถดึงออกได้ตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันจะล็อกไว้ ระหว่างชาร์จนะครับก็จะขึ้นไฟกระพริบนะครับว่าการทำงานกำลังชาร์จอยู่ หรือถ้าเกิดมีอะไรขัดข้องเนี่ยมันก็จะมีเซ็นเซอร์ไฟแจ้งเตือนครับผมที่ช่องนั้นๆนะครับผมถ้าเกิดจะเอาออกนะครับเราก็ต้องเปิดประตูรถก่อนครับผมตัวล็อกถึงจะคลายแล้วสามารถเอาออกได้ ต้องเปิดประตูก่อนทุกครั้งที่จะดึงที่ชาร์จแบตรถออกนะครับผม กระจกด้านหลังสามารถเปิดปิดได้นะครับผมเราก็ต้องมาเปิดเองนะครับ แล้วก็ตั้งคานไว้ ซึ่งด้านหลังถ้าเกิดไม่มีคนนั่งเนี่ยเราสามารถเอาของเนี่ยเข้าไปวางได้ ใส่ของได้หยิบของได้สะดวกสบายขึ้นครับ เวลาเราไปซื้อของเล็ก ๆ น้อยๆ อะไรอย่างนี้ครับผมโดยที่ไม่ต้องพับเบาะครับผม แล้วก็ที่สำคัญรถคันนี้นะครับสามารถจดทะเบียนได้วิ่งได้ 100%ในท้องถนนนะครับ มันไม่ได้เป็นเหมือนรถไฟฟ้าทั่วไปหรือรถกอล์ฟนะครับที่มันไม่สามารถวิ่งบนท้องถนนได้ คันนี้วิ่งได้หมดเลย มีทั้งพรบ มีป้ายทะเบียน มีประกันภัยอะไรครบหมดเลยนะครับทำให้แบบเราใช้ในท้องถนนเนี่ยได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ที่พิเศษนะครับ เจ้า FOMM ONE ตัวนี้นะครับสามารถลอยในน้ำได้ด้วยนะครับผม แต่มันจะใช้สำหรับกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนอะไหล่ประมาณ 10-12 ชิ้น ดังนั้นเราอย่าเอาน้องไปลงน้ำเลย ถ้าเกิดลงเนี่ยก็ให้ฉุกเฉินจริง ๆ นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถ FOMM ONE ของเราแล้วนะครับ อันดับแรกที่เราขึ้นมาเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆกันไปนะครับ ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนติด safety belt ก่อนนะครับผม แล้วก็เปิดเครื่อง นี่นะครับ นี่ก็คือเสียงเครื่องยนต์ ซึ่งตอนนี้ทำงานแล้ว ซึ่งเงียบมากเพราะว่าเป็นเครื่องไฟฟ้าอย่างเดียวนะครับ แล้วต่อไปเราก็เปิดแอร์ก่อน เปิดแอร์ ผมต้องบอกก่อนว่าแอร์ตัวนี้สามารถปรับได้ 4 ระดับ 1 2 3 4 นะครับ ซึ่งแอร์ตัวนี้เนี่ยเราไม่สามารถเซตอุณหภูมิได้ อุณหภูมิที่แบบว่าจะให้หนาวหรือให้ร้อนเนี่ยเราได้แค่ความแรงอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็สามารถทำให้แบบว่า ออกแค่ลมไม่ออกแอร์แล้วก็ความแรงได้แค่นั้น ในส่วนของ FOMM ONE ที่จะให้รถคันนี้มานะครับเขาจะไม่มีเครื่องเสียงมาให้ เราต้องติดเครื่องเสียงเพิ่ม แผงคอนโซลตรงนี้นะครับผมก็จะมีแค่แอร์แล้วก็มีเกียร์เกียร์ของรถไฟฟ้าคันนี้ครับก็จะเป็น D เดินหน้า N เกียร์ว่างแล้วก็ R ก็คือถอยหลัง มีแค่ 3 ปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับผมไฟฉุกเฉินแอร์เราก็จะมี 2 ช่องออกนะครับผมหน้าปัดนะครับ ตัวเลขข้างล่างก็จะเป็นระยะทางที่เราใช้มานะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็จะมีจำนวน 6 ก้อน ตอนนี้เหลือ 5 ก้อนนะครับผม แล้วก็สัญญาณเบรกมือขึ้นมาหรือว่าสัญญาณคาด belt นะครับผม ไฟสูงไฟต่ำมีครบ โอเคครับผม อย่างที่บอกครับคันเร่งของรถคันนี้จะอยู่ที่พวงมาลัย พวงมาลัยของเขาจะเป็นแบบ1ต่อ1คือเลี้ยวปุ๊บคือเลี้ยวเลยนี่คือสุดแล้ว เลี้ยวฝั่งนี้ก็คือสุดแล้วนะครับผม การที่มีคันเร่ง 2 คันนี้มีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังก็คือว่าอย่างเช่นถ้าเกิดเรากดคันเร่งฝั่งซ้ายอย่างเดียวเนี่ยหรือฝั่งขวาอย่างเดียวก็จะเป็นความเร็วที่แบบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ความเร็วค่อยๆขึ้นไปแต่ถ้าเรากดคันเร่ง 2 อันพร้อมกันเนี่ยก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มันก็จะออกตัวได้เร็วขึ้นแล้วก็ขับได้เร็วขึ้น เดี๋ยวเราจะไปลองใช้รถในท้องถนนกันดูนะครับ พอเราเข้าเกียร์ D ปุ๊บเนี่ยเราก็ยกเบรกที่เท้า มันก็จะไหลไปตามเหมือนรถทั่วไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ 1 คันเร่งดูก่อนนะครับ นี่ก็คือ 1 คันเร่งก็จะไปช้าๆ แต่พอ 2 คันเร่งปุ๊บ ความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากๆเลย ครับผมแล้วก็ข้อดีของเขาก็คือพอเวลาเราปล่อยคันเร่งอะครับมันจะช่วยเบรกแล้วกลับคืนพลังงานไฟฟ้ากลับไปที่แบตเตอรี่ครับมันจะเป็นการชาร์จไปในตัวด้วย นี่ครับตอนนี้ก็ขับปกติพอเราเห็นไฟแดงผมไม่ต้องเตะเบรกเลยผมปล่อยคันเร่งปุ๊บ มันก็จะช่วยเบรกมันจะชะลอให้แล้วก็ที่สำคัญคือมันก็แปลงไฟฟ้ากลับเข้าไปในแบตเตอรี่อีกรอบหนึ่งครับผมซึ่งเวลาจอดเนี่ยครับ ผมก็เข้าเกียร์ N เพื่อปรับเป็นเกียร์ว่างก็สามารถ อยู่ได้ปกติเลยทุกอย่างในรถเนี่ยครับส่วนใหญ่จะเป็น manual หมดเลยครับผมจะมีไฟฟ้าก็จะมีแค่แบบ กระจกไฟฟ้าซึ่งกระจกไฟฟ้าเนี่ยสมมติถ้าเกิดเพื่อนๆขับรถใน FOMM ONE เนี่ยจะกดไฟฟ้าอย่างเงี้ยเปิดกระจกมันค่อนข้างลำบากผมแนะนำให้ใช้มืออีกข้างหนึ่งกดกระจก เปิดขึ้นเปิดลงแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันสามารถเปิดได้แค่ฝั่งใครฝั่งมันนะครับไม่สามารถจะฝั่งคนขับไม่สามารถจะควบคุมอีกฝั่งหนึ่งได้เลยนะครับผมตัวนี้นะครับกล้องถอยหลังเนี่ยทาง FOMM ONE ไม่ได้ให้มาครับ FOMM ONE ก็จะมีเป็นกระจกธรรมดาอันนี้เราไปติดเพิ่มกล้องบันทึกหน้าหลังกล้องถอยหลังนะครับผม ก็อย่างที่บอกตัวรถเนี่ยเขาไม่ได้ให้อะไรมาเยอะแม้กระทั่งวิทยุเขาก็ไม่ได้ให้เรามาเราก็ต้องมาติดตั้งเองเพิ่มนะครับผมจะมีแบบคล้ายๆแบบถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นรถตัวต่ำสุด ของพวกอีโคคาร์เลยอะครับผมนี่นะครับความแรงมันก็จะเหมือน1 2 3แล้วผมพูดง่ายๆก็คือเหมือนความแรงพัดลมอะครับ1 2 3ตอนนี้กำลังใช้พัดลมเบอร์1อยู่ความแรงเบอร์1อยู่ก็จะขึ้นแค่สีเหลืองแค่นี้นะครับพอเบอร์2เราเร่งคันเร่งขึ้นไปหน่อยปุ๊บ ก็จะขึ้นมาว่าเรากำลังใช้พลังงานเท่านี้อยู่นะครับ และสุดท้ายก็คือขึ้นสีแดงก็คือใช้2ตัว2คันเร่งนะครับ2คันเร่งก็จะขึ้นสีแดงว่าตอนนี้เป็นกำลังใช้ พลังงานแบบเต็มที่อยู่นะครับผม ตัว FOMM ONE เนี่ยนะครับจะใช้พลังงานแบบไม่ค่อยเปลืองนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราขับไปแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราปล่อยคันเร่งอะครับผมพอเราปล่อยคันเร่งปุ๊บหน้าจอก็จะขึ้นสีเขียวให้อย่างนี้ก็คือกำลังเอาพลังงาน กลับเข้าแบตเตอรี่หรือเป็นการชาร์จแบตเตอรี่อีกรอบหนึ่งนะครับผมปกติเลยครับพอเวลาเราใช้รถไปเนี่ยเครื่องยนต์จะร้อนนะครับเครื่องยนต์จะร้อนพอจะร้อนมันจะขึ้นสัญลักษณ์กระพริบเป็น รูปมอเตอร์ฟันเฟืองเล็กๆแล้วก็สีแดงนะครับก็คือว่าตอนนี้เครื่องยนต์กำลังร้อนเนี่ยครับตอนนี้ขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเรากำลังแบบใช้พลังงานเยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะเตือนมาให้แต่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับมันไม่ได้หมายความว่าจะเป็นอันตรายหรือว่ายังไงครับเขาแค่แจ้งเข้ามาแล้วคราวนี้เราก็ค่อยๆลดความเร็วมันก็จะทำให้สัญลักษณ์นี้หายไปแต่ผมได้สอบถามทางน้องเซลมาแล้วนะครับน้องเซลก็บอกว่าสามารถใช้ได้ปกติเลยแค่ขึ้นแจ้งเตือนให้เราทราบเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่จะลองนะครับผมจะลองให้ทุกท่านดูว่าความเร็วตอนที่ขึ้น90เนี่ยแล้วไม่สามารถเร่งได้แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมตอนนี้ความเร็วขึ้นอยู่ที่75 77นะครับ ตอนนี้ไป80แล้วเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูนะครับว่าความเร็ว90แล้วเนี่ย มันจะเร่งไม่ขึ้นแล้วตอนนี้84นะครับ 86 87 88 89 90เนี่ยครับน้องจะค้างไว้แค่นี้แหละครับเร่งเท่าไหร่ก็เร่งไม่ขึ้น 90 แต่ถ้าพอเหมือน 91 รถมันจะเบรกหรือว่าแบบมันจะหน่วงให้อัตโนมัติเลยฮะ มันก็จะได้คราวนี้เราก็จะไม่สามารถทำความเร็วที่เกินกว่าที่ความปลอดภัยที่เขากำหนดมาให้ ก็จะอยู่อย่างนี้ตลอดเลยครับผม แล้วก็ผมจะให้ดูว่าเนี่ยขนาดนั่งอยู่ในรถเนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นว่ามัน กระเด้งกระดอนดึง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 อย่างเงี้ยผมเคยถามผู้ใช้ด้วยกันเขาบอกว่าด้วยตัวรถช่วงมันสั้นนะครับต่อให้ใช้โช้คดีแค่ไหนหรือนิ่มยังไงยังไงก็ไม่สามารถลดแรงกระแทกดึงๆของเขาได้ก็เหมาะสำหรับในเมืองถนนเรียบๆครับเนี่ยขนาดพื้นเรียบๆอย่างนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนก็เห็นว่ามันยังเด้งๆดึงๆเลยดังนั้นมันจะไม่เหมาะสำหรับการเดินทางไกลหรือว่าไปพาผู้ใหญ่ผู้สูงอายุที่จะใช้รถเพราะว่าตัวรถเนี่ยไม่ได้นิ่มเลยนะครับผมข้อดีนะครับหลังจากการใช้รถคันนี้มาปีกว่าๆนะครับสิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือเล็กกระทัดรัดในเมืองนี่ให้เต็ม10เลยครับผมที่เล็กแค่ไหนผมก็สามารถจอดได้ก็คือไม่ต้องห่วงเรื่องที่จอดรถเลยต่อให้ที่จอดรถเต็มแค่ไหนก็สามารถหาที่จอดได้เพราะว่ามันเหมือนมอไซค์2คันประกบกันนะครับแล้วก็นั่งกับเพื่อนไป4คนเนี่ยยังไงก็สบายครับผมพวงมาลัยของเขาเนี่ยครับจะเป็นพวงมาลัยที่แบบทรงแบบเครื่องบิน feel ขับ ยานอวกาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันค่อนข้างที่จะทันสมัย แล้วก็พวงมาลัยของเขาค่อนข้างที่จะ1ต่อ1ครับผมก็คือเลี้ยวปุ๊บคือเลี้ยวเลย ถ้าเกิดเป็นรถปกติเนี่ยต้องหมุน 2-3 รอบกว่ามันจะเลี้ยวของเราก็1ต่อ1ซ้ายซ้ายขวาขวาง่ายๆเลยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือการ service ครับผมเพราะว่าเหมือนตอนนี้คนใช้ FOMM ONE เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะทางทีมงานของ โฟมเนี่ยก็จะมีการ service มาเป็นจังหวัดจังหวัดอย่างเช่น นครพัทลุงหาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็สามารถ service ทีเดียวมีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถโทรไปแล้วก็มีทีมช่าง service บินมาเปลี่ยนให้ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยครับข้อสังเกตนะครับผมว่าไม่ค่อยเหมาะที่จะออกถนนใหญ่จากจังหวัดหนึ่งไปจังหวัดหนึ่งอะครับที่ต้องใช้แบบถนนใหญ่อย่างนั้นจริงๆผมแนะนำว่าถ้าต้องออกเนี่ยก็ชิดซ้ายแล้วก็ขับในเลนของเราเวลาที่เราจะแซงใครเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากที่จะลำบากเพราะว่าความเร็วของเรามันจำกัดอยู่ที่90 กิโลเมตรอัตราเร่งทำให้เราไม่สามารถแซงคนอื่นได้ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องอยู่เลนซ้ายตลอดเวลาพวงมาลัยนะครับพอเวลาผมให้เพื่อนคนอื่นขับนะครับด้วยความที่เขาไม่ชินเนี่ยแรกๆเนี่ยมันอาจจะแบบว่าไม่ถูกใจแต่พอใช้ไปนานๆนะครับก็คือสบายมากคล่องมือแต่ว่าสำหรับเพื่อนคนไหนที่แบบเอารถผมไปยืมเนี่ยเขาอาจจะไม่คล่องกันอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงล่างนะครับค่อนข้างที่จะแบบว่ากระเด้งกระดอนมากถ้าเกิดจะมาเอาความนุ่มสบายจากรถ FOMM ONE เนี่ยคือตัดไปได้เลยครับก็คือลงหลุมทีนึงก็คือแบบกระดูกเคลื่อนแบบโอ้โห แล้วก็ที่สำคัญก็คือผมใช้รถคันนี้ที่จังหวัดสงขลานะครับ สถานีชาร์จเนี่ยน้อยมากๆเลย ผมต้องชาร์จในบ้าน หรือถ้าเกิดจะชาร์จเนี่ยผมก็ชาร์จที่เซ็นทรัลเฟสอย่างเดียว ซึ่งก็มีหัวเดียวด้วยสำหรับน้อง FOMM ONE นะครับผมสำหรับหนุ่มนะครับรถยนต์ไฟฟ้า FOMM ONE คันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังมาแรงเลยนะครับ เพราะว่ามันตอบโจทย์คนในเมืองได้อย่างดีมาก ไม่ว่าจะเป็นขนาดที่เล็กกระทัดรัด หรือแม้กระทั่งการที่ไม่สร้างมลภาวะมลพิษในอากาศนะครับ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดค่าใช้จ่ายสุดๆ เพราะว่าในการขับ 1 กิโลเนี่ยครับจะเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 25 สตางค์นะครับ ซึ่งผมอยู่หาดใหญ่เนี่ยผมไปกับสงขลาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 บาทนะครับผม 20 บาทเนี่ยไปกับเพื่อน 4 คนหารกันแล้วตกคนละ 5 บาท ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยครับผม สุดท้ายนี้นะครับหวังว่าการแชร์ประสบการณ์ของผมในครั้งนี้ก็จะเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆเนี่ยได้ตัดสินใจในการหารถไฟฟ้าคู่ใจมาใช้กับครอบครัว หรือว่าตอบโจทย์ตรงกับสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยสามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาตอบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง Nok-ped-nhum นะครับ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอตัวไปขับรถไฟฟ้าก่อน สวัสดีครับ
Tabu patah kadana. Kula dapiti dana.